สวนบอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมไม้แยกหน่อนะคะ วันนี้สรย สาวศรัญญาแยกหน่อเพียบเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมตัวแรกนะคะ อันนี้เกี่ยวขึ้นมา อันนี้พระฤาษีโคตบุตรค่ะทุกคน ฤาษีโคตบุตรนี่ต้นแม่เป็นต้นนี้นะคะ ฤาษีโคตบุตรมีต้นเดียว อึ๊บ เดี๋ยวนะคะ ต้นต่อไป เศรษฐีพันล้านค่ะทุกคน เศรษฐีพันล้าน แยกหน่อ สอพันล้าน เดี๋ยวนะคะ เอาเป็นชื่อเป็นชื่อไป อันนี้ก็สอพันล้านค่ะทุกคน ด่างแล้วเห็นไหม จึ้งจึ้ง สอพันล้านมี3ต้นค่ะทุกคน เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างงามๆค่ะ มีอยู่3ต้น อันนี้ต้นแม่เขา เพิ่งดอกเพิ่งโรยไปทุกคน หัวขี้เหร่ไปเลย อันนี้แม่เขา อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปแต่งสาวนะคะ อันนี้ เดี๋ยวต้นแม่เอาไว้ทางนี้ก่อน ชึบ อันนี้เป็นเจ้าของขวัญค่ะทุกคน ของขวัญ ของขวัญ อันนี้ก็จะเป็นของขวัญค่ะ ของขวัญ ของขวัญมี4ต้นค่ะทุกคน หัวทำไมเป็นยาวๆแบบนี้เนาะ ไม่เข้าใจ แทนที่จะหัวตุ้มๆ <laughs> พอให้ได้หน่อได้แนวหน่อย นี่ค่ะทุกคนของขวัญ ขวัญมี4ต้น อันนี้เป็นแววมายุราค่ะทุกคน แววมายุราด่างๆค่ะ แววมายุรามี1มี2 3 อันนี้กัดสีแล้ว อันนี้ต้นใหญ่หน่อย 5 4 5 ทุกคน แววมายุรามีอยู่5ต้นค่ะ ที่เราจะแยกหน่อนะคะ ทุกคนเล็งๆไว้เลยค่ะ เพราะว่าประมาณ2อาทิตย์เราก็ พาน้องๆเดินทางได้แล้วค่ะ หลายต้นนะคะที่เรา แยกหน่อไว้ค่ะ นี่แหละที่แยกหน่อไว้ แล้วก็จะลงกระถาง ต้นนี้ป้านงน่าจะจองไว้แล้วค่ะทุกคน ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ป้าจองไว้แล้ว แต่เดี๋ยวถามดูก่อนว่าป้าจะเอาไหมอะค่ะ ป้านงคนสวยจองไว้ ต้นเดียว อันนี้ของขวัญ ต่อไปจะเป็นองคุลีมานค่ะทุกคน องคุลีมาน แยกหน่อเหมือนกันเนาะ ต้นอย่างใหญ่ทุกคน องคุลีมาน ต่อไปเป็นเดือนเมษาค่ะทุกคน ทุกคนมีหรือยังคะเดือนเมษา ใบกลมๆค่ะทุกคน ลักษณะของน้องจะเป็นใบกลม เดือนเมษาต้นที่สอง เดี๋ยวพอเราลงกระถางค่อย ลากเดินนู่นแหละ เขาจะถึงจะดูสวยงาม แล้วก็จะดูออกว่าจะเป็นลักษณะไหน อันนี้เจ้าพลักษ์ค่ะ พลักษ์อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ สั่งให้แยกหน่อไว้ให้ เพราะว่าตอนแรกมันเป็นกอใหญ่ๆ อย่างงามเลย พลักษ์มีอยู่สองสาม พลักษ์มีอยู่3ต้น เดือนเมษามีจำนวนอยู่นะคะ เดือนเมษา1 2มือหนึ่งก็จับมือถืออีกมือหนึ่งก็จับต้นไม้ทุกคนมันก็เลยไม่สัมพันธ์กัน <laughs> อันนี้ก็เดือนเมษาไม่ได้ด่างนะ อันนี้สงสัยจะช้ำแดด <laughs> เขาจะเป็นใบแบบเขียวๆอะค่ะ แล้วก็จุดข้างในจะเป็นแดงๆ มันพันกันนะทุกคน เดี๋ยวสรยจะแยกออกไปทางนี้ก่อน สรยย่อมาจากสาวศรัญญา <laughs> สรย อันนี้ก็เดือนเมษาจ้า เดือนเมษายน เดือนเมษายนมีหลายอยู่นะทุกคน แยกหน่อทั้งนั้น อันนี้ก็พลักหัวบักเป้งเลยทุกคน พระรักพระรัก อันนี้เจ้าทองเหม็นค่ะทุกคน เจ้าทองเหม็น อันนี้ก็ทองเหม็นเด้อ แยกนอแยกนอ อันนี้พระลักษณ์ครับ พระลักษณ์ พระรักพระรัก ของขวัญก็งาม พระรักพระรัก อันนี้เป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิงแม่เขาอยู่นี้ทุกคน อูบอูบอูบเพีย เจ้าหญิง นี่แม่เขา สีจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน สวยน่า ตึ้งนึงอันนี้ธิดาเทพไม่มีหัวแล้วก็ไม่มีหน่อทุกคนเอามาล้างราก เจ้าหญิงมีสองต้นค่ะทุกคน เจ้าหญิงมีสองต้นจ้ะ อันนี้เจ้าองคุลีมาน องคุลีมานมาแยกหน่อ แยกหน่อโอ้อันนี้ยังไม่ได้แงะออกจากหน่อแม่เลยทุกคน เขาชื่อเยี่ยมตะวันเขาจะเป็นบอนป้ายทุกคน มีอยู่สองหน่อ เดี๋ยวเราจะเด็ดออกเลยนี่ ออกไหมทุกคนว่าเป๊ะจือบอ หักออกแล้วทุกคน มันไม่เสียหรอก นี่เยี่ยมตะวัน ใบอย่างงามเลยนะทุกคน ใบเหมือนใบโพอ่ะ มีสองหน่อ แค่นี้มันก็ออกแล้ว <laughs> ปกติเขาจะใส่มีดใช้มีดแซะนะทุกคนในเยี่ยมตะวันฮะเยี่ยมตะวัน มีกันหรือยังเยี่ยมตะวันอ่ะ หัวบอกไง เดี๋ยวจะไปทำจำนวนทุกคน ตึ้งนึง เยี่ยมตะวัน อันนี้จะเป็นต้นแม่เขา อันนั้นพี่ทศ ทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกา อันนี้พระฤาษีโคตบุตร ศิลาเพชรด่างนี่ต้นแม่แววมายุราทุกคน เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้า อันนี้เป็นศิลาหุ้มทอง อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดู ต้นแม่แววมายุราเพีย อันนี้ต้นแม่แววมายุราทุกคน ด่างๆงามอยู่นะคะทุกคนแววมายุราน่ะงามงามงามเป็นบอนป้าย บอนด่าง เทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์เราไม่มีหน่อทุกคนเรามีแต่หัวจะไปทำจำนวน ต้นนี้เป็นเจ้าหนุมานหาว หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนทุกคนไม่มีหน่อ แต่เราจะนำหัวไปทำจำนวนครับผม หนุมานหาว หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้เสยๆ อันนี้เจ้าปลาครับ แยกหน่อให้เฉยๆไม่เอาหัวไปทำจำนวนหรอก ไม่ไหวทำไม่ไหวฮะ อันนี้ต้นแม่เจ้าสาว มีลูกนะต้นหน่อสองหน่อทุกคน อันนี้ลูกเจ้าปลาคาร์ฟทุกคน นี่แม่เพิ่น นี่แม่เพิ่นเป็นแบบนี้เลยความแม่เพิ่นน่ะ งามทุกคน พูน่ะ เห็นบ่ อย่างงาม เขามีลูกสองต้นจ้ะ ต้นนี้ต้นแรกทุกคน ต้นเล็กหน่อย แมงวีแมงวี อันนี้ต้นที่สองจ้า ด่างมาแล้วทุกคนพูนะ พูนะ ใบด่างๆไปป่ายเขา ป้ายชมพู แดงป้ายชมพู มีสองต้นทุกคน แล้วแยกหน่อให้เขา เขาจะได้เป็นกระถางใหม่จะได้โตไว อันนี้ก็เจ้าลูกไม้ทุกคน ลูกไม้ตัวเนี้ย นี่แม่เขา ลากคอมันออกมา นี่ทุกคน อึบอึบอึบ ไม่เสียหายนะนี่ เราทำมือเบาทุกคน นี่ ลูกไม้ รูปถ่ายอะไม่งามหรอก แต่ของจริงอะจึ้งทุกคน ใบมันแดงงามงามทุกคนดูดิ ดูหัวบักเป้งเลย แต่เราไม่ทำจำนวนหรอก ไม่เอาลูกไม้เราไม่ทำจำนวน เราแค่แยกหน่อให้ บางคนเขาก็ชอบต้นแม่ไง เราก็จะแยกให้ 4 ซะ 50พอได้ค่าขนม พอได้ค่าขนมลูก ลูกน้อยทั้งสอง นี่เด้อลูกเขา ลูกของเจ้าตัวเนี้ย ทุกคน ลูกมีอยู่หลายอยู่นะ หนึ่ง มันก็อยู่ในน้ำมันก็ดูยากแล้ว สอง มึงวะ เหมือนผักเลย เหมือนผักบุ้งเลย สาม สี่ ถ้าลูกเขาน่ะ แยกหน่อนะทุกคน ตรงปก ชัดเป๊ะ แม่ป้ายก็ป้ายเป๊ะ นี่ มี 4-5 ต้นทุกคน ไอ้เจ้าลูกไม้ที่เราแยกหน่อนะ ปลาคาร์ฟมีสอง แต่ใบดกงามเกิน งามงาม ธิดาสวรรค์เนี้ยไม่มีลูกทุกคน แต่เราก็ขอหัวเขาไปเชือนแล้วแหละ เอาไปทำจำนวน จะได้ออกลูกงามเนาะทุกคน แต่ถ้าออกแดดเนี่ยนอกตู้เนี่ย แดงงามกว่านี้อีก เส้นชัดใบอย่างงาม เราชอบความใบเขานี่แหละ ก้านเขาก็สีดำ อันนี้ประดู่แดง ประดู่แดงเราก็ทำจำนวนมันไม่มีหน่อ อันนี้ศิลาเขียวปื้อปื้อ อันนี้ตะวันฉานแยกหน่อค่ะ ตะวันฉานนี่จะแดง อันนี้พระนครบอนสุดที่รัก ไม่รู้เป็นอะไรชอบบอนใบกลม เบิ่งติล่ะ งาม เราชอบ ใครไม่ชอบแต่เราชอบ อันนี้แยกหน่อค่ะ อันนี้ตะวันฉาน อันนี้เท้าหิรันไม่มีหน่อแต่เราขอ เราเอาหัวไปทำจำนวนแล้วทุกคน อันนี้องคุลีมาน องคุลีมานนี้เอาไว้อย่างนี้แหละ ทำจำนวนก็ยากด้วยองคุลีมานอ่ะ อันนี้ศิลาเพชรด่าง เราซื้อมาในนามศิลาเพชรด่าง ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยนะทุกคน เพราะว่าหลายๆตัวเราก็ต้องซื้อมาทำจำนวน เอามาไว้เป็นแนว อันนี้ตะวันฉานของเราเอง เนี่ยตะวันฉานเนี่ยเราได้มาจาก อย่างวะ เกาะสมุยเลยค่ะทุกคนเนี่ย ตั้งแต่สมัยแรกๆเนี่ย เราส่งเจ้าหนุมานจองถนนเราไปประชันบือเขาเรียกช่วงนั้นเขาจะเป็น แลกเปลี่ยนบอนสีแบบ ฟรีๆอ่ะ มันมีราคาแล้วมันแบบ คือแต่ของเรามันมีเยอะบางอย่างเรามีเยอะ บางอย่างเขามีเยอะอย่างเงี้ย เราก็มา ที่ว่าโพสต์ในกลุ่มว่าแลกเปลี่ยนบอนสีกันประมาณนั้นแหละ แล้วก็อันนี้เราแลกมาได้นะทุกคน งามมาก มันจะเหมือนเปลวไฟอ่ะ มันจะเหมือนเปลวไฟอ่ะ เจ้าตัวเนี้ย ถ้าทุกคนไม่มีก็เก็บซะนะ เพราะเราได้มาจากพูน เกาะสมุยพูนนะ3 วันกว่าจะถึง อันนี้พระนครนะจ๊ะ พระนครศรีอยุธยา เราจะทำจำนวนดีไหมทุกคน ไม่เอา เราจะเก็บเขาไว้อย่างนี้ <laughs> พระนคร อันนี้หัวเบ้อเร่อเลย แต่ใบเล็กๆนี่ สาเหตุที่บอนไม่งามเพราะเขาลงหัวนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เขาแก่แล้วเขาลงหัว เราก็แค่ปาดออก เนี่ยพอเรา เอาปาดหัวเขาออกตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะงามนะทุกคนก็จะงามใบ ถ้าทุกคนอยากให้บอนงามใบ ทุกคนก็ตัดหัวออก เสร็จปุ๊บก็มาทำจำนวน อันนี้เจ้านางผิวทุกคน บางทีละนางผิว บ่ไปใส่มาใส่หัวกับบ่มีเบิ่งติล่ะ เป็นปีแล้วนะนี่ บอนเรามีแต่เป็นปี หลายหลายแต่เป็นปี อันนี้อีหยังนี่ หัวบักใหญ่เบิ่งติล่ะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นเดือนเมษายนบ่ เราว่าเดือนเมษายนทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนไม้แยกหน่อ ทุกคนเล็งๆไว้ให้เราหน่อยนะ พอโตเต็มวัยก็เดี๋ยวมาทำอัดคลิปเอา มาอัดคลิปเพื่อแบ่งปันนะคะ ไม่ใช่โตเต็มวัยพูดผิด ให้เขาลากเดินประมาณ2 อาทิตย์นะทุกคน หรือไม่ทุกคนก็ทักมาแล้วเล็งๆแล้วก็ทักมา เพราะว่า บางอันน่ะมันมีแค่ต้น2ต้นทุกคน เยี่ยมตะวันนี้ก็น่าเก็บ ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า